การบริการต่างๆนะเราเลยมั่นใจในส่วนตรงนี้ เรื่องของคุณภาพของเครื่องแต่ซื้อมาแทบจะไม่เคยมีปัญหา
ULKA INSTALLATION
สวัสดีครับผมสแตมจาก ULKA นะครับและวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะครับก่อนหน้านี้นะครับร้านเคยติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งรุ่น สามร้อยห้าสิบ เอฟ ไปแล้วแต่เนื่องจากทางร้านนะครับมีลูกค้าที่เยอะมากน้ำแข็งที่มีอยู่เลยไม่พอใช้เจ้าของร้านจึงตัดสินใจเพิ่มเครื่องน้ำแข็งมาอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ ULKA เจ็ดร้อย เอ็กซ์ เจ เพราะเครื่องนี้นะครับทั้งใหญ่และผลิตเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการติดตั้งจะเป็นไงไป
มาถึงเราก็เริ่มด้วยการเอาเครื่องทำน้ำแข็ง สามร้อยห้าสิบ เอฟ ที่ทางร้านใช้อยู่ปัจจุบันไปทำความสะอาดทั้งฉีดล้างเป่าฝุ่นและขัดถู
มาคราบแน่นแค่ไหน เจอผงล้างตะกันเอาก้าเจ็ดเจ็ดบอกเลยไม่รอด
ล้างเสร็จก็ประกอบเครื่องแค่นี้ก็กลับมาเหมือนใหม่
ว้าบริการโคตรเดว่าแต่ทีมเขาทำอะไรอ่ะ
โหระดับมืออาชีพเขาก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ เดินท่อน้ำดีท่อน้ำเสียวัดแรงดันเช็คค่า พี พี เอ็ม ในน้ำแค่นี้ก็พร้อมติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็ง เจ็ดร้อย เอ็กซ์ เจ แล้ว
บ้าโคตรมืออาชีพแต่ร้านมันก็จุคนได้เป็นร้อยเลยนะเครื่องจะรับไหวเหรอ
เครื่องนี้ผลิตได้ถึงสามร้อยกิโลกรัมต่อวันรองรับลูกค้าได้อยู่แล้ว
เอ๊ะเครื่องเก่าก็ผลิตเยอะอยู่แล้วนะพี่เขาซื้อเพิ่มมาอีกทำไม
อ้าวอยากรู้ก็ไปฟังจากปากเจ้าของร้านเลย
ไป
สวัสดีครับพี่ยุทธ
อ่าสวัสดีครับ
ก็วันนี้อยู่กับพี่ยุทธนะครับเจ้าของร้าน
ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือแอนมาลองเดอร์หมูกระทะนะครับ
อ่าก่อนหน้านี้ทางพี่ยุทธได้ใช้เครื่องทำน้ำแข็งรุ่น สามร้อยห้าสิบ เอฟ อันนี้ถามพี่ยุทธทำไมถึงตัดสินใจซื้อเพิ่มครับ
ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเราเราขยายในส่วนของหมูกระทะปริมาณลูกค้าที่ตอบรับในเรื่องของหมูกระทะก็
อืม
ค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยครั้งแรกที่เราเลือกซื้อไซส์นี้เนื่องจากว่าเรามาสำหรับเฉพาะลูกค้าก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนี้มีหมูกระทะร่วมด้วยมันเลยทำให้รองรับกับลูกค้าไม่พอเลยต้องเพิ่มไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ อืม โอเคครับถามอีกนิดนึงครับพี่ยุทธทำไมถึงมั่นใจในแบรนด์ ULKA
คือส่วนหนึ่งเป็นของคนไทยแล้วก็อยู่ใกล้ในพื้นที่ทำงานด้วยในเรื่องของการบริการต่างๆนะเราเลยมั่นใจในส่วนตรงนี้นะครับคือคือถามว่ามีแบรนด์ทั่วไปมีเยอะแยะแหละแต่บางทีถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยกว่าเราจะเรียกหรือว่าเราจะติดต่อในการเข้ามาบริการนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาอีกอย่างหนึ่งเรื่องของคุณภาพของเครื่องแต่ซื้อมาแทบจะไม่เคยมีปัญหาเราก็เลยมั่นใจว่าขยายกำลังการผลิตก็คงต้องใช้ของULKAอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ใช่ อืม สำหรับการติดตั้งวันนี้นะครับเรียบร้อยดีไหมครับ
ก็คือบริการค่อนข้างดีนะครับ service ในเรื่องของการ
ครับ
ทำความสะอาดเครื่องเก่าแล้วก็ติดตั้งของเครื่องใหม่ด้วยนะครับก็อันนี้ต้องขอบคุณคุณด้วยนะครับที่ให้บริการ
อ่าใช่ครับ ให้พี่ยุทธฝากร้านนิดนึงครับ
ร้านพิกัดจะอยู่ที่เส้นลาดหวายบางเพียงนะครับผมถ้าใครที่มาจากนิคมบางพีก็ตรงมาได้นะครับแล้วก็มายูเทิร์นเลยปั๊มนะครับยูเทิร์นกลับมาก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดถนนเลยนะครับผมช่วงเช้าก็จะเปิดขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะครับพอช่วงเย็นตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตีสี่นะครับเราก็ขายหมูกระทะด้วยนะครับอ่าเรายังมีชากาแฟให้ด้วยนะครับลูกค้าแล้วก็บริการน้ำแข็งนะครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ
อืม อืม ใช่
และสำหรับใครนะครับที่อยากยกระดับธุรกิจให้ได้มาตรฐานติดต่อเรามาได้ที่ Line at ULKA กันได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ULKA ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต
บาย